พี่อ้อยนะครับทักทายด้วย
นะฮะก็เปิดหน้ากระดานพุทธเลยตอนนี้ฮะ
สวัสดีครับพี่อ้อยสวัสดีค่ะทักทายนะครับ
ไล่แต่โซน C มา
ในช่วงเที่ยงมา
ตอนนี้โซน B โดนบุกอย่างหนัก
ทานข้าวหรือยังครับ ทานแล้วค่ะทานแล้วค่ะ
พี่วนา ได้เข้าไปดูข้างในเปล่าคะเห็นเจ้าหน้าที่เขาเข้ากันนะครับไม่ได้เข้าครับผม คุณสุธามาศ
สวัสดีครับพี่สงครามสวัสดีครับผมสวัสดีครับทักทายผม ทำอะไรอยู่ครับน้อง เออ ทานข้าวเที่ยงกันหรือยังครับพี่ทั้งหลาย สวัสดีครับ
คุณทองทองอุไร
ข้าวหรือยัง
ถุงทองสวัสดีครับคุณอุไรสวัสดีคุณสิงห์น่าจะอยู่กองนี้รวมกันแน่ใช่ครับผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ค่ะวันนี้เจอไหมวันนี้ยังไม่เจอครับพี่เย็นเลยครับผมพี่ ดี ทายด้วยนะ
น่าจะอยู่ในกองนี้แหละนะครับ
ข้าวหรือยังครับทานข้าวกันหรือยัง
ต้องเป็นโซนบันได น่าจะอยู่ในทางบันไดหนีไฟว่าบันไดอะไรสักอย่างตรงนี้นะคิดว่า
ยืน มายืนเจอใช่ครับผมอันนี้คือฝั่งซ้ายนะพี่นะอันนี้คือฝั่งซ้ายนะครับ
เราไม่ใช่ญาติเรายังคอยติดตาม
คือฝั่งขวานี่คือเรียบนะฮะ
พ่อแม่พ่อแก่แม่เฒ่าที่รออยู่ที่บ้านคงกินไม่ได้นอนไม่หลับตอนนี้
ค่อยๆค่อยๆขยับไปขยับไปนะ นี่เลยครับปูนกระโดดสีรอบ
หวังเพียงร่างไปทำพิธีขอให้เจอครบทุกร่างเถิดค่านะครับ
นี่เลยนะพี่ ช่วยๆกันนะผมนะ
คุณน้ำทิพย์ขอบคุณ 200 ไลค์ครับผม
สีรอบทางนี้นะ
แล้วก็สวัสดี200 ไลค์ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ช่วยๆกันนะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับพี่
มานาสตอรี่นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับติดตามช่องด้วย
ก็ทานอะไรยังผม มากินข้าวยังทานข้าวยังครับ
อีกนิดเดียวนะครับก็จะถึงเป้าแล้ว
เที่ยงแล้วนะพี่นะเที่ยง
ฝากกดติดตามด้วยอีก 20 ไลค์มั้ง
อย่าลืมกินข้าวนะครับ
อีก20 sub
พี่ครับได้
นะครับจะถึง200แล้ว
เจ๊อ๋อ อย่าลืม
ขอบคุณแอปนา เลเวลในมุม
ข้าวดู
ให้ดูมุมกล้องดีชัดเจนเสมอครับผมขอบคุณครับผม
ข้าวกันมา ครับพี่วัฒนา
คุณจันทำ
เอาเพิ่งทานเสร็จเมื่อกี้นี้ผม
จิต โทมีนะฮะอ่านผิดขออภัย <laughs> ภาษาอังกฤษ ชื่อที่สำคัญจะอ่านผิด แอปนาสบายดีไหมสบายดีครับผม แต่ขาดอย่างเดียวครับผม ขาดเงิน <laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าพี่ ตรงนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ครับเมื่อเช้าผู้ว่าไลฟ์พบ
ติดตามอะไรรู้เลย
เห็น
บอกไม่ถึงตั้งบอกไม่ได้มันที่ฟังเสร็จ
เศษ ตู้คอนเทนเนอร์ที่ใช้เป็นออฟฟิศด้วยอ๋อเลยครับ
มาแล้วเหรอ
อยู่ในโซน B ใช่ไหมตกลง
ไม่รอ
เศษตู้คอนเทนเนอร์
โอเค
เหมือนกันขาดเงินแต่ไม่ขาดน้ำใจอ๋อครับผม
ทานข้าวเที่ยงนั่นแหละเมื่อตอน 10:30ก่อนไลฟ์เนี่ย
เบอร์21ไปไหนนะครับ
ทานรอบเดียวนั่นแหละพี่
อ๋อเบอร์21อยู่ในไซต์งานนี่แหละครับผม
รอบเช้านั่นแหละ
น่าจะอยู่ในไซต์งานนี่แหละครับ
เย็นถึงอะไรนะรอบเดียว
พอดีไม่ได้เข้าไปหา
เดี๋ยวช่วงเย็นๆเข้าไปหากิน
<laughs> มองเห็นไหมฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายครับพี่ทักทายเจ๊นะครับ
เท่าที่เห็นนี่แหละ
ทานข้าวกันหรือยังทานข้าวกันเที่ยงแล้วนะ ทานข้าวไปด้วยดูไปด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะ เหลือกี่คนคะ13ค่ะโบลิ่ง พี่โบลิ่งนะครับ13ค่ะพี่
มาลุ้นกันครับเปิดหน้าดินโซน C ได้น่าจะครบ13ร่างอยู่ข้างในนะ เพราะว่าแล้วอยู่มุมเดียวตอนนี้ที่ยังไม่ได้หาไม่ได้ขุด
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าทักทายพี่ทุกคนเลยครับผมทักทายนะจ๊ะมาทายทักทาย สวัสดีครับพี่แมนสวัสดีครับทักทายนะครับพี่
อยู่ตรงนี้ดีแล้วเห็นการทำงานทันเหตุการณ์คุณธนพัฒน์สิริครับผม
เที่ยง เที่ยงอ๋อ นี่หิว ครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับตอนเที่ยงครับ เที่ยงยังครับยังครับพี่สนีทักทายครับผมทักทายพี่ทุกคนนะครับ สวัสดีครับมาสวัสดีครับพี่สนี ครับ ทักทายนะพี่นะ
แอดวันนี้ขึ้นได้กี่โมงช่วงเช้าหาดูก็ไม่เจอเปิดไปทางไหนก็มีแต่นักข่าว
ขอบคุณครับพี่ เจฟอเกอร์นะครับที่ติดตามนะครับผมขอบคุณมากนะครับทักทายทักทายพี่ทุกคนเลยครับ
คุณละเอียด 10 โมงครับผม 10 โมงนิดๆครับผม ตอนนี้ถึงชั้นใต้ดินยังครับแอดถึงแล้วครับผม
เอ๊ะ เข้ามาจาก
เข้าไปดูข้างในนักข่าวเขาถ่ายเหล็กเยอะมากกองอยู่แอดออนะครับคุณ iPhone
สวัสดีครับ ทักทายแล้วสวัสดี สวัสดีจ้า พี่
ป้ากิ่งแก้วเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ค้นหาครับผมป้ากิ่งแก้วครับผม
พี่บิว พี่ สวัสดีครับทักทาย
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่ชาวาครับตอนนี้คือเหลือผู้หาอยู่13รายนะครับพี่บิวพี่ตา เหลืออยู่ผู้หาอยู่13รายนะครับตอนนี้ ครับก็แบบครับพี่บิว คุณเช้าผมพาไปเมื่อ 10:30กลับมา นี่แหละครับผมนะนี่คือฝั่งขวานะพี่นะฝั่งขวานะจ๊ะ เรียบเลยครับผมเรียบเลย เรื่อย ในตรงกลางลงมาฝั่งซ้ายนะผมฝั่งซ้าย ไป ไปเทียบ ทักทายทักทาย ใช่ครับพี่อ๋อหิว ครับผมหิวครับ เจอ อ๋อพี่บูตี้เจอเหลือ13เคสครับพี่เหลือ13เคสนะพี่นะ เหลือ13ครับพี่บูตี้ครับผม ครับผมครับผมพี่ เหลือ
คุณตุ๊กตาสวัสดีครับผม
13 เคส เจอไหมใช่
สวัสดียามเที่ยงนะครับผม
พี่ ลุ้นกันไปครับผมพี่ พูดทักทาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกด Subscribe กดติดตามให้ช่อง YouTube มานาสตอรี่ด้วยนะครับผม
สีเขียวเหมือนกันนะพี่นะสวัสดีครับพี่ขอสุขครับ สวัสดีครับทักทายครับผมทักทายนะครับ นี่นะเพชรดำ87เพชรเขียว9ผู้หาอยู่ 13 เคส
คุณเดือนพี่เดือนสวัสดีครับแอดวันนี้พบกี่ร่างแล้ววันนี้ยังไม่พบครับยังหาอีก 13ร่างครับผม
อยู่ 13ราย ทักทายนะครับ
คาดว่าจะอยู่ตรงกองปูนใหญ่ๆนี่นะฮะ โซน B นี่แหละกำลังรื้ออยู่ตอนนี้
ครับ ทักทายทักทายพี่
เห็นผู้ว่าไลฟ์ตรงกองใหญ่นั้นมีแต่แผ่นปูนแผ่นใหญ่ๆอ๋อเหรอครับผม แล้วก็
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่กรุงเทพสวัสดีครับคุณพี่สอง
ทีมแมคโครลุยนะฮะ ทำไมคนทำงานอยู่ข้างเดียว
แพลว แพลว
เพราะว่าเขาสะดวกแบบนี้ครับผมว่านะ
ทักทายจ้าทักทายครับพี่
เขาน่าจะสะดวกแบบนี้
ทักทาย ไม่เจอไวๆพี่เบาๆนะครับผมนะตอนนี้เราเหลือ13เคสเองนะเหลือ13เคสนะจ๊ะเรียกว่า
คิดว่า แอดไลท์ที่สะพานลอยหรือนั่งร้าง
ช่วยกันนะ ช่วยกัน
อยู่ที่ไหนสักแห่งชัดเจนดีค่ะครับผม
ครับตอนนี้
ขอบพระคุณครับ ที่รับแจ้งมาครับผม
ไป ถามว่า
เบอร์21หายไปไหน มีใครพอทราบไหมครับเบอร์21หายไปไหน ผมก็ไม่
ตายนะผมทักทายนะจ๊ะรอดดีรอดแค่9
เออ พอทราบไหมครับผม
รอดอยู่คนเดียว ใช่ แค่9เคสเองนะพี่นะเพชรเขียว เพชรเขียวแค่9เคสนะ ติดตามเพจเตอร์นะ
ครับ 831คนที่ชมอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม
ครับพี่ เจยา
ส่วนนี้ยังมีแผ่นปูนที่ทรุดยังไม่ถึงพื้นเลยเน้นเจาะ จาก ด้านข้างมากกว่าด้านบนอ๋อ เป็นแผ่นปูนที่ยังมีโพรงอยู่ใต้ดินใช่ไหมฮะ